ไม่ได้เอาขึ้นพนักงานเก็บให้ นะคะใส่กระเป๋าใช่เพราะว่า
เก่งจังเลยไม่ออกเนาะ
น้องกิน เป็นบางเวลาค่ะ เป็นบางเวลาไม่ได้
มาทานที่นี่บ่อยไหมฮะ
บ่อยครับ
รสชาติเป็นไงบ้าง
ก็ เหมือนเดิมใช้ได้เหมือนเดิมครับ รสชาติเหมือนเดิม
มาเที่ยวทะเล มาเที่ยวสงขลา
เยอะ
พอดีแฟนเขามาทำงาน ก็เลยเราให้เขาไปทำงานแล้วก็แวะมาทำงาน มาร้านตาม ทองแล้วก็ ตรงว่าแล้วก็มา ของนี้ไม่มันไม่ปรับมันจะมีตัว มันจะมี Pet Friendly ค่ะก็คือเป็นโรงแรมที่เขารับสัตว์เลี้ยงก็จะแพงหน่อยแพงกว่า500อย่างเงี้ยได้สัตว์เลี้ยงได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไป เพราะว่าในงบไป ญี่ปุ่นก็ไปมาแล้วบอกแล้ว โอ้เท่มากเลย แล้วทีนี้ค่าเครื่อง แพงเพราะว่าเขามีส่วนที่เหมือนที่นั่งอะค่ะแล้วก็เราเอาเห่าเป็นตัวเนี้ยเห่าเป็นแต่ไม่ค่อยเห่า จะเรียบร้อย ถ้าเกิดได้
มาขายกาแฟตรงนี้เป็นไงบ้าง
มีบาง
กาแฟตรงนี้ขายได้ค่อนข้างโอเคครับผมก็มีวิวดีครับผมบรรยากาศดีครับ
องศาไม่ต่ำกว่านี้
อืม ลูกค้าเป็นไง
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็มจะเป็นคนที่มา พาสัตว์เลี้ยงมาเดิน มาวิ่งตอนเช้ารักสุขภาพอะครับแล้วก็มานั่ง ทานกาแฟครับผม
เข้ามา
ครับผมหลักๆก็คือจะเป็นเมนูกาแฟสดนะครับจะเป็นอเมริกาโน่เอสเปรสโซครับผมแล้วก็จะมีเมนูเสริมก็คือเป็นมัตจะครับผมเป็น pure มัตจะที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ครับแล้วก็เป็นมัตจะนมสดมัตจะน้ำผึ้งก็มีนะครับ
ครับ
แล้วก็เมนูทั่วไปก็คือเมนูโกโก้ชาไทย ชาเขียวครับผมมีหมดครับ
ราคาเป็นไง
ราคาอยู่ rate อยู่ในประมาณ30-50 บาทครับผม มีหลากหลายเมนูครับ
ครับลูกค้าเป็นไงครับ
ครับผมลูกค้าน่ารักทุกคนครับผมครับผมเมื่อก่อนก็ทำงานบริษัทครับผมได้อาชีพนี้ก็มาช่วงโควิดอะครับ แล้วก็ ทำอาชีพนี้มาค่อนข้างยาวเลยครับผมประมาณ5-6ปีแล้วครับ
เราขายตรงนี้มานานหรือยัง
ครับผมขายมาประมาณปีนี้เป็นปีที่6แล้วครับ
อืม
ก็ค่อนข้างนานอยู่ครับ ขายเฉพาะช่วงเช้านะครับ ก็เชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะครับมา ซื้อกาแฟได้นะครับตรงบริหารชลาทัศน์ครับผมมีหลากหลายเมนูนะครับทั้งเมนูกาแฟสดเมนูมัตจะนะครับเมนูรักสุขภาพครับผมเมนูนมสดชาเขียวกาแฟเอ๊ยชาไทยมีหมดนะครับผม มาได้ครับผมมากินลมชมวิวได้นะครับ
รับรองครับ รับรองความอร่อยไหม
รับรองความอร่อยครับผมเป็นเมนูกาแฟสดครับผมชงสดชงใหม่เลยครับ